คุณ เราอยู่บน วัดเขาไม้แดง
ขึ้นข้างหน้าเนี่ย ชันมากเลย
ใช่เขาบอกว่าจากตรงนั้นน่ะแล้วเขาก็มาเอา ทำใหม่เป็นบันได ขึ้นไปลำบากแต่ไม่ไปดูหรอก เหนื่อย ก็ดูเท่านี้แหละ ตั้งแต่เช้าเลยคุณ มาถึงตรงนี้เลยอ่ะ
นี่กุฏิเนี่ยนี่กุฏิพระ
ไหนอ่ะ
โอ้หน้า
โอ
เงียบดีจังเลยชอบมากเลย
้ เหรอ อ๋อ
ขณะกลางวันเนี่ย ยังวิ่งเย็น
จึงเย็น แล้วก็นิ่ง โอ
เสียงใน้หูวิ่ง
ดูนู้นไก่
มีพุทธคยาเนี่ย
ฮะเรียนแบบมาจากที่
เนี่ยรูปแบบพุทธคยา
เหรอ โอ้โห อินเดียเหรอ
โอ้เก่งมากเลย เจ้าว่าเก่งมาก
เก่งเจ้าอาวาสองค์เก่านะ
แต่องค์ไหนก็เก่งเนี่ยสร้างได้ขนาดเนี้ย
องค์ใหม่นี่ ชื่อ
เก่งหมด
หลวงพ่อสง่า ก็ทำพิธีเกี่ยวกับเรื่อง
โอ้ต้นไม้ใหญ่
โฉนดด้วยเนาะ
ดีจังเลย ต้นไม้ยาวใหญ่สูงปี๊ดเลย
ถ่ายตรงเนี้ยคุณลมสวย เนี่ยแล้วก็มองลงไปข้างล่างนู่นน่ะพอดีเลย
ขึ้นไปยัง
ไม่ได้ขึ้น
นี่นะไปวิวข้างล่างอ่ะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะมีมือ มองไม่เห็นเลยเนาะ แดดมันจ้ามาก
เขียนดูวัดเขาไม้แดงด้วยนะ แล้วก็หันไปที่พุทธคยาด้วย ได้สอง องค์เลยทางนี้ด้วยคุณลม ตรงนี้คุณลม
อันนี้วิว รอบๆเขาเขียว รู้สึกจะสดชื่นดีจังเลยต้นไม้เขียวชอุ่ม ทั่วบริเวณทั้งสี่ด้าน อันนี้เป็น เจดีย์พุทธคยาจำลอง เนี่ยจำลองเหมือนมาก
ลองหล่นบันได เดี๋ยวหล่นบันได มีพญานาคด้วยอ่ะคุณลง
วัดบนในป่าก็ร่มรื่นเนี่ย มาน่านั่งสมาธินะ เงียบมากเลย ขนาดเดินมาเฉยๆเนี่ยยังหูยังวิ่งด้วยความเงียบ เอาไป
วัดหนองเขาไม้แดงคุณเรียกหนองเลยวัดเขาไม้แดง จะเล่นหวยอะไรดีเนาะ
ออกทางนี้เลย
พวกนี้หวยจะออกแล้ว
มีต้นไทรต้นไทรอยู่ที่ไหนก็สวย
ถ้าวัดเขาไม้แดง ฉลกกับข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าซื้ออะไร ก็ถูกเลยเถอะ ข้าพเจ้าไม่ได้บนแต่จะกลับมาทำบุญณที่นี้อีก เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆกันนะ พูดเยอะก็เหนื่อย
ต้นไทรอยู่ตรงไหนก็สวย
ไหนอะ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงไหนแล้วคุณลม จะไปถ่ายพ่อท้าวเวสสุวรรณหน่อย ห้อยคอก็อยู่นะ อยู่ที่คอหนึ่งองค์ วันนี้ไม่ได้ใส่สร้อยเส้นนั้นมา
มะละกอดกมากเลยนะ
โอ้โหแต่จะโตไหมอะ ลูกน้อยน้อยน้อยหนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะ จะ ไป อัปโหลด เข้า YouTube ให้ได้ หลายๆนาที แล้วก็ขอให้มีคนเข้ามาชมได้500คนติดตามสักทีเถอะ จะได้มีโฆษณาเข้า สักทีหนึ่ง หลวงพ่อสง่า ติกุขวิโล นี่ตอนนี้เป็นทางลงละ จะหล่นไหมอะคุณเอ้ย กลัวหกล้มมาก
ครับผมยังหมด ขายเรื่อยๆอย่างดู เอาแค่นี้นะขายเรื่อยก่อน
โอเคแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ